สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ TrueVisions Now ขอเสนอการถ่ายทอดสดศึก MEA ฟุตซอลไทยลีก 2025 นะครับ เราไปกันที่ ยิมเนเซียม 6 ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับดูเกมที่ ธรรมศาสตร์ สแตลเลี่ยนครับเปิดบ้านเล่นกับห้องเย็นท่าข้ามนะครับ คุณประวินพุทธสุโรจน์และกับผมธิริศบรรณงษารับหน้าที่บรรยายเกมเริ่มครับ สีขาวล้วนคือห้องเย็นท่าข้ามนะครับ บุกจากขวาไปซ้าย ดูว่าการทำงานของชุดแรกของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรบ้าง จิรวัฒน์สอนวิเชียรจะเล่นครับ kick in ของยัดมาโอ้โห1-0ครับ โอ้โห มาแวบเดียวครับโอ้โหมีอะไรแวบๆผ่านตาไปแล้วได้ประตูเลยครับ 1-0
โอ้โหเริ่มต้นมาไม่ถึงนาทีนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นสูตรที่เคยทำได้มาก่อนของธรรมศาสตร์นะครับเนเน่อีกแล้วนะครับโอ้โหยิง
โอ้โห แล้วก็เนเน่อีกแล้วครับโอ้โห
เนี่ยจาก kick in ที่กัปตันเนิร์ดเห็นช่องแล้วจ่ายทะลุมาเนี่ยโอ้โหเนเน่สอดเข้ามาแบบพอดิบพอดีเลยครับเหมือนเกมรับของห้องเย็นท่าข้ามก็ไปเสียสมาธิกันนิดนึงด้วยนะครับ
ณรงค์ศักดิ์ทีนึงยังเก็บได้ครับห้องเย็นท่าข้ามให้มาแล้วลูกเดียวโอ้ยเกือบโอนโกเหมือนกันนะครับโอ้โหจังหวะบอลสุดเหยียดของกัปตันเนิร์ดครับเปิดมาอีกอเกี่ยวลงได้เกี่ยวลงแต่ไม่มีที่เล่นนะครับโดนดูผู้เล่นชุด2ของ เอาแล้วพลาดตรงนี้เอาแล้วครับแล้วได้ติ่งเน่งโอ้โหติดเซฟว่าจิรวัฒน์ สองครั้งที่เล่นในลูกลักษณะแบบนี้พยายามจะยัดเข้ามาเล่นด้านในนะครับของห้องเย็นท่าข้ามองศักดิ์ ให้มาเทิดศักดิ์ครับ จะเจาะโซนเหนียวเหนียวยังไงโอ้โหบินปัดทิ้งเอาไว้ได้ครับโอ้โหจังหวะบินของพานุรัตน์
โอ้โห เธอศักดิ์นี่ พลิกหนีเข้าเหลี่ยมขวาและซัดลูกนี้จะเสียบ
งัดมาดึงหลบเอาแล้วครับข้างบนมี2ของห้องเย็นท่าข้ามเอาแล้วครับโอกาส2สถานการณ์2-1แล้วให้แบบแป้ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะได้เล่นคิกอินอยู่นะแต่พลาดนะครับว่าแล้วเสร็จเทิดศักดิ์ครับ 1-1
โอ้จังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกของห้องเย็นท่าข้ามที่ทำได้รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพบุกอยู่และกลายว่าไปพลาดนะครับเนี่ยวรศักดิ์ไหลต่อมาแล้วเทิดศักดิ์โอ้โหแปรลูกนี้ได้อย่างเฉียบขาดเลยครับ เล่นกัน3คนนะครับณรงค์ศักดิ์วรศักดิ์แล้วก็มาจบที่เทิดศักดิ์
ช่องไม่เปิดเอาแล้วโดนดักได้ครับตัวอีกอพาขึ้นมาอีกอได้เดียวดึงหลบโอ้โห ว้าอีกอเสียดายครับโรสุดท้ายนี่บอลมันดุกดิกไปหน่อยครับโอ้โหอีกอว่าเลยแรงลั่นออกไปครับแล้วสายบอลฉลับเป้ามาแล้วครับ 2-1 โอ้โห ซ้ายของชวลาบอลฉลับนะครับทองเย็นท่าข้ามได้นำแล้ว
โอ้โหแล้วกลายเป็นจุดเปลี่ยนไปเลยนะครับจากที่ธรรมศาสตร์แซนเล่นเกือบจะได้แต่กลายเป็นเสียจากจังหวะโตกลับมาแล้วเข้าเหลี่ยมซ้ายยิงฉลับจิรวัฒน์นะครับโอ้โหแล้วกลายเป็นบอลในหลุดเข้าไปเลยจากเรยันโกเมสนะที่จ่ายข้ามฟากมาให้ครับ โอ้ยิงบทแต่กลายเป็นดีครับ
ณรงค์ศักดิ์ลงมาแล้วนะครับณรงค์ศักดิ์ให้แล้วหมุนมาลูกนี้อยากได้ยิงโอ้โห มาเก็บได้โดยวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์ครับ 3-1
โอ้เราจังหวะตามมาสกัดของเนเน่ก็ดันโชคร้ายมาเข้าทางของวรศักดิ์พอดีด้วยนะครับจังหวะดึงหนีจะให้ อธิพงศ์ในตอนแรกจริงๆตามไปสกัดได้แล้วนะแต่ว่าโชคไม่ดีครับที่จังหวะสกัดของเนเน่เนี่ยเหมือนกลายเป็นไปจ่ายให้กับวรศักดิ์พอดีนะ
ก็จบลงตรงนี้เลยนะครับสำหรับครึ่งแรกครับเป็นห้องเย็นท่าข้ามที่นำธรรมศาสตร์เซเลน 3-1 ครับ ณรงค์ศักดิ์พาลุยขึ้นมาครับง้างเหมือนจะส่องแล้วปาดไปด้านไกลครับโอ้โห ลูกนี้ว่าต้องชมจังหวะออกมาตัดของพานุรัตน์ท่าข้ามครับดูขวาล็อกมาของอธิพงศ์ยังลุยมาได้อธิพงศ์ให้แล้วดูลูกนี้คืนหลังซัดติดบล็อกโอ้โหตัวบล็อกเพียบเลยครับว่า เนเน่ให้มาที่อีกอเอาละครับพื้นที่มีอีกอได้เดียวงัดมาโอ้โห ไม่ได้ครับโอ้จังหวะงัดของอีกอบอลชนคาน
เน่เนี่ยทะลุช่องมาให้ครับชิปผ่านธีรวัตรไปแล้วครับแต่ไปแม่
เฉาะมาติดกับตันเนิร์ดเอาละครับจิรวัฒน์สอนวิเชียนมี3คนนะครับเนเน่ว่าไงเนเน่ปาดมาแล้วคืนกลับมาเนเน่โอ้โห เปิดหน้าเท้าแปรลูกนี้หลุดไปเอง ชวลาให้มา ดูจังหวะพลิกยิงโอ้โห ส่ง เอาพีรพัฒน์แก้ววิไลลงมา
เวลาที่ฝากมาให้แล้วพีรพัฒน์นี่พลิกเข้าเหลี่ยมซ้ายครับซัดตรงนี้นี่พานุ
ในมุมเจ้าถิ่นก็มาตาม2ประตูโอกาสมันก็ยังมีครับ แล้วดูเนเน่ให้มาเอาละครับจิรวัฒน์สอนวิเชียนโอ้ไม่ได้ครับโอ้โหจะเลือกเสาไกลติดบล็อกคืนมาจิรวัฒน์ไม่ได้โอ้โหจะคืนจิรวัฒน์นะครับเอาละครับดูโอกาสเพื่อจะเป็นลูกสี่ไม่ได้ครับห้องเย็นแล้วบอลไม่ตายบอลไม่ตายถึงจิรวัฒน์สถานการณ์ 1-1 ซ้ายมีเนเน่เลือกเนเน่ติดโอ้โห ไม่ได้ครับประตูไล่มาของสเตเลียน
ช่วงเวลาที่ห้องเย็นท่าข้ามเกือบโดนนะจังหวะนี้เกือบได้ก่อนนะที่ยิงไปติดเซฟแล้วมีโอกาสได้โต้กลับนะครับจิรวัฒน์เนี่ยรอจังหวะให้เนเน่เติม
อินของธรรมศาสตร์ครับข้างหลังเนเน่หมุนมาแล้วยิงโอ้โหตะข่ายไว้แต่เข้าข้างๆยังไม่มีใครขึ้นหน้ามีคนเดียวพลิกยิงโดนดูลูกนี้ไม่ได้ยิงแล้วเปลี่ยนไกลมาแล้วติดโอ้โหเอาอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับเอาครับโอกาสของห้องเย็นท่าข้ามจิรวัฒน์ดักออกไปก่อน
ข้ามไม่ได้ นี่ครับไหลตามช่องและทะลุมาทางเสาไกลครับโอ้โหธีรวัฒน์
ขยับ คืนหลังยิงแล้วบอลฉลับเข้าทางบิลลี่โอ้โห 4-1 ครับว่าบอลกิ๊กกักไปมาเข้าทางบิลลี่ครับห้องเย็นท่าข้ามนำ
โอ้คือจังหวะบอลมันเป็นใจให้กับเขาพอดีนะครับแล้วก็ซัดลูกนี้เข้าไปไม่พลาดนะครับจากลูกสูตรที่โกเมสยิงไปติดกำแพงแต่มันปลิ้นมาเข้าทางของบิลลี่พอดีนะครับ โอ้อยู่ถูกที่ถูกเวลาครับ เนี่ยยิงติดกำแพงแล้วก็ยิงเสียบเสาไกลเข้าไป
แล้วก็ จบเกมครับเป็นห้องเย็นท่าข้ามนะครับบุกเอาชนะธรรมศาสตร์สเตเลียนใน 4-1 ครับ
ที่ True Vision Now.